บรรยากาศการปิดกล้องนะคะ เรียกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะของละครเรื่องนี้นะคะ ยอดรักนักสู้ค่ะของค่ายอัครพลโปรดักชั่นค่ะ
ไปถ่ายทำที่ท้องทะเลสวยๆนานกว่า สี่ เดือนในที่สุดยอดรักนักสู้ละครดราม่าน้ำดีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลของอาเปียกพิสารในนามค่ายอัครพลโปรดักชั่นก็ได้เวลาจัดงานเลี้ยงปิดกล้องงานนี้อาเปียกและเหล่านักแสดงนำตุ้ยเกศกมลโดนัทมนัสนันที่โคจรมาแสดงละครคู่กันอีกครั้งนิกประจิตตาหมิงชลิสาปั้นจันและอีกคับข้างก็มาร่วมงานเลี้ยงท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมร่วมชมภาพบางส่วนของละครเป็นครั้งแรกค่ะ
ดูแล้วก็ <laughs> ทั้งฮาทั้งซึ้งทั้ง
มีหลาย
โอ้ยเยอะมากเลยครับเยอะมากเยอะมาก
มีหลายอารมณ์มากๆค่ะในเรื่องอะค่ะตุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนแบบเป็นลูกทะเลอยู่กับทะเลเลยส่วนโดนัทเนี่ยก็มีความฝันเหมือนแม่ว่าอยากจะมาฟื้นฟูแนวปะการังของไทยนะคะพอกลับมาจากเรียนต่ออะไรเงี้ยก็เลยลงไปก็เลยเจอกันอย่างเงี้ย
ลูกทะเลครับ
ซึ่งละครเรื่องนี้อาเปียกพิสารยังตั้งใจผลักดันลูกชายโออัครพลขึ้นแทนผู้กำกับเต็มตัวด้วยการขึ้นชื่อลูกชายเป็นผู้กำกับร่วมค่ะ
คือตอนนี้ผมพยายามที่จะให้ลูกชายเนี่ยขึ้นมาแทนผมเพราะว่าเขาเรียนด้านนี้มา จากประเทศอังกฤษเป็นละครอีกเรื่องนะฮะที่ผมทุ่มเททำทุกอย่างเหนื่อยแล้วก็ลำบาก ต่อสู้ แต่ว่า เมื่อตัดต่อแล้วผมคิดว่าผลงานเรื่องนี้น่าจะเป็นที่พอใจของแฟนๆผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากครับ
สำหรับละครยอดรักนักสู้เตรียมจอคิวลงจอให้แฟนๆช่องสามได้ชมกันทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เริ่มตอนแรก สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะโสภิดาสุขันโทรายงาน